ความเร็วแบบปานกลางเริ่มได้ไม่เลวเลย
No.
โชคดีจัง
Wow.
ฉันสิคือคนที่โชคดีที่สุด โอ้ไม่นะ
No.
ซอสพริกตาบาสโก ฉันรู้สึกว่ารอบนี้จะต้องเป็นร้อนที่เผ็ดร้อนแน่ๆสำหรับเราทุกคน ว้าวตัวฉันกำลังร้อนสุดๆไปเลย
Ew.
ฉันกลัว
Mm-hmm.
เอาเลยโมนิก้า
Mm-hmm.
ก็ได้ก็ได้ แต่ก่อนอื่นฉันขอเตรียมอะไรสักอย่างก่อนนะ เอาละบีบซอสตาบาโก้ลงไปเลย
Oh no.
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ เธอทำไปเพื่ออะไรกัน แต่ฉันว่ามันทำให้ฉันกินได้ช้าๆยังไงล่ะ
Okay.
แต่ก็นะ มันก็ยังเผ็ดอยู่ดี เอาไม่นะ มันกำลังร้อนขึ้น ร้อนขึ้นเรื่อยๆเลย ฉันติดไฟแล้ว งั้นใช้สเต็กเย็นๆช่วยสิ ขอบคุณนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ขอบคุณนะโมนิก้า
Mm-hmm.
ตอนนี้เราก็ได้สเต็กแบบ well done แล้วล่ะ อย่าเพิ่งลืมซอสพริกของเธอนะ ขอบคุณที่เตือน พวกเธอนี่เพื่อนแท้เลย ฉันว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน หมดแล้ว ฉันทำได้ ตอนนี้ฉันก็แค่พยายามที่จะไม่ระเบิด มันระเบิดแล้ว แบบจริงๆเลย ฉันว่าผมแบบนี้กำลังติดเทรนด์เลยนะ ถึงเวลาเปิดการ์ดแล้ว
Oh! Huh.
ฉันแสดงให้พวกเธอดูว่าความเร็วของจริงเป็นยังไงนะ แล้วกวาดพวกนี้มันน่ากินสุดๆเลย เดี๋ยวก่อนสาวๆเราเอามารวมกันเถอะ
Huh?
ว้าว มันออกมาดูดีมากเลย ฉันคนแรกแล้วกัน นี่มันดีมากๆอร่อย เร็วเข้าถึงเวลาสนุกแล้ว ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด อ๋อนั่นเจ็บจัง แต่ฉันจะกินลูกกวาดที่เหลือให้หมดเลย
Yeah.
ทำได้ดีมาก ตาเธอแล้วเจน
Mm-hmm.
ถึงเวลาฉันลองบ้าง โมนิก้าเธอพูดถูกนี่มันอร่อยสุดๆ
Hmm.
ฉันว่าเราควรทำอะไรสนุกๆดีกว่าจะได้ไม่เผลอหลับดังนั้นเรามาช่วยเธอด้วยการเพิ่มอะไรสนุกๆกัน โอ้ยตายนี่มันเปรี้ยวปี๊ดเลยฉันต้องล้างปากโดยด่วนแล้ว เธอล้างไปนะงั้นฉันขอกินก่อนละกัน พนันเลยว่าฉันกินลูกกวาดได้เร็วกว่าพวกเธอสิบเท่า
Huh?
เธอกำลังไปไหนนะแมรี่
What? Oh.
ฉันไม่ยอมแพ้กลางทางแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าฉันคงต้องยอมแล้ว มันตกลงมาเป็นฝนลูกกวาดเลยเยี่ยมไปเลย มันออกมาดีมาก ดูเหมือนว่าฉันคือผู้โชคดีนะ
Hmm.
แน่นอนว่าไม่ใช่ฉัน
Okay.
อืมบะหมี่จีนฉันชอบมัน มาดูกันเถอะว่าเธอจะใช้ตะเกียบอันเดียวได้ไหม มันแปลกมากทำไมฉันได้ตะเกียบอันเดียวเองแต่ฉันเชื่อว่าฉันจัดการมันได้ ฉันคิดมันมาได้เยอะเลย นี่มันได้ผลเกินคาด ฉันเริ่มจะหิวแล้ว เรียบร้อยตาเธอแล้ว เยี่ยม และตอนนี้ฉันก็หิวสุดๆเลย
Huh?
เกิดอะไรขึ้นกับตะเกียบของฉัน พวกเธอดีใจกันแล้วกันไปนะฉันจัดการมันเดี๋ยวนี้ ฉันว่าฉันต้องรอเป็นชาติเลยกว่าเธอจะได้กิน ไม่เอานะรอแป๊บ น่าสลดสุดๆเลย มันก็คุ้มที่จะลองไหมล่ะ ยำ เตรียมตัวให้พร้อมกับความเร็วนี้ฉันจะกินให้หมดภายในไม่กี่วิเลย มาดูกันเถอะ ว้าวกับมือพวกนั้นเธอดูเหมือนพระเจ้าเลย หมดเกลี้ยง ฉันรู้สึกเวียนหัว อืมดูเหมือนว่าฉันไม่มีโชคเลย ในที่สุดฉันก็ได้กินเร็วๆบ้าง
Wow!
ว้าวเยลลี่เทปมาหาแม่มา
Yeah.
ดูสิว่ามันง่ายขนาดไหน และยังสะดวกอีกด้วย เจ๋งไปเลย รักแท้ของฉัน ฉันกินหมดแล้ว เตรียมให้พร้อมนะสาวๆ อย่างที่เธอบอก โอ้รสสตรอเบอรี่รสโปรดของฉันเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดสักที เราต้องเร่งความเร็วสักหน่อยแล้วล่ะ ทำได้ดีมากแมรี่ เก่งมากโมนิก้า มาดูกันเถอะว่าฉันจะทำได้ดีเหมือนกันไหม งั้นก็เริ่มเลย นี่สิ เร็วของจริง ตลอดหลายปีที่ฝึกมาทำให้ฉันเป็นผู้ชนะตัวจริง โทษทีฉันเกือบทำไฟไหม้แน่ เย้ ได้กินแล้วแล้ว แมรี่และฉันไม่ใช่ลูกรักสินะ นี่คือรอบที่โชคดีที่สุดของฉันเลย เยลลี่ขวดน้ำ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าพวกมันรสชาติเป็นยังไง ว้าว
Oh.
แถมยังมีสอดไส้น้ำหวานด้วย เทมันใส่ลงไปในแก้วดีกว่า ตอนนี้ก็พร้อมกิน เป็นความคิดที่ดีมาก
Ooh. Mm.
นั่นมันเยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ฉันจะกินฝามันให้หมด เพราะว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะใส่หลอดลงไปทุกขวด และมันจะออกมารัดสุดๆ ฉันมีความสุขมากๆกับรอบนี้ล่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว
Mm-hmm.
ฉันไม่แน่ใจว่าทำแบบพวกเธอได้ แต่ฉันจะลองดูนะ
Oh.
นี่มันนานเกินไปแล้วนะ ฉันขอไปงีบก่อนได้ไหม หนึ่งหยด สองหยด ฉันก็ไม่ได้รีบไปไหนนี่งั้นก็ไม่ต้องรีบเลย เรายังมีรอบต่อไปอีกนะ ลองหยดซอสพริกตาบาสโกลงไปเผื่อเธอจะได้เร็วขึ้น ขวดต่อไป นี่สิน่าสนุก ฉันกำลังติดไฟ ฉันโชคดีอีกแล้ว
Mm. Huh.
พูดไม่ได้เต็มปากนะว่าฉันดีใจกับเธอด้วย ฉันก็ด้วยเหมือนกัน
Hmm.
เจลน้ำหวาน เย้ ฉันได้สีน้ำเงิน ฉันได้สีเขียว ฉันมั่นใจว่ามันดีกว่าสีน้ำเงินแน่นอน และใช่ หลังจากที่กินอะไรอร่อยแบบนี้ให้ฉันกินลิ้นตัวเองยังได้เลย แย่จังที่มันหมดเร็วเกินไป
Mm-hmm.
ฉันนี่มีความสามารถไม่เบาเลย เป็นก้นหอยที่สวยจัง ขอบคุณ ฉันพยายามแล้ว โยนไปไหนนะ
Ah.
เอาละมาเริ่มกันเถอะ ฉันรู้สึกเหมือนกำลังถูกสะกดจิต นี่เจน ตั้งสติหน่อย
Mm-hmm.
เอาละฉันจะช่วยเธอเอง ฉันจำอะไรไม่ได้เลย อืม เจลบาน่าของฉันอร่อยจัง
Ah.
ตาเธอแล้วโมนิก้า
Mm-hmm.
ฉันจะกินให้หมดจนหยดสุดท้ายเลย และตัวช่วยที่ดีที่สุดก็คือที่หนีบผ้านี้ไงล่ะ ดูนะ อ๋อ หวานจัง เยี่ยมไปเลย พวกเธอรู้อะไรไหม ฉันว่ามันได้ผลเกินคาด ใช่ ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลย ในที่สุดโชคก็เข้าข้างฉันบ้าง
Wow. Hmm.
ฉันด้วย ใช่สิ แต่ไม่ใช่ฉันนะแต่เหมือนพวกเราทุกคนไม่ได้โชคดีต่างหาก ฉันเกลียดพวกชีสเหม็นๆนี่ ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วยแค่เห็นมัน และกลิ่นของมันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่เลย แต่ฉันจะลองดูก็ได้ มันก็ไม่แย่เท่าที่ฉันคิดไว้นะ
You.
ถึงกลิ่นมันจะแรงมาก ฉันคงต้องทำให้ลมหายใจของฉันสดชื่นโดยด่วนแล้ว ฟู เขายังชั่ว
Ugh.
จริงๆไม่เลย ฉันรู้แล้วว่าจะทำให้รสชาติมันดีขึ้นได้ยังไง
Wow.
คานาเป้
What?
ฉลาดมาก แน่นอน ถึงยังไงรสชาติมันก็ยังแย่อยู่ดีแต่เราจะทำอะไรได้ล่ะก็ต้องกินให้หมดอยู่ดีใช่ไหม นี่มันคือจานที่น่าเกลียดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมันเลย ว้าวเธอกินได้เร็วมาก
Ugh.
ตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวนิดๆที่จะกินมันแล้วล่ะ ฉันจะลองเอาชนะชีสด้วยน้ำผึ้ง มาดูกันเถอะว่ามันจะได้ผลไหม ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะแต่ฉันคิดว่ามันคงแย่กว่านี้ถ้าไม่มีน้ำผึ้งนะ
Mm-mm.
พยายามเข้า ฉันทำได้แล้ว ตอนนี้ฉันต้องการน้ำผึ้งโดยด่วนเลยล่ะ นี่สิค่อยยังชั่วหน่อย เราทำได้แล้วแมรี่ รอบที่สองและอีกครั้งที่เอมม่าโชคร้าย ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทรหดของเธอ ไอติมสี่เหลี่ยมแตงโมทรงกลมและพริกรูปสามเหลี่ยมและใช่มันต้องเผ็ดแน่ๆมันเผ็ดจริงๆฉันต้องการอะไรเย็นๆเดี๋ยวนี้ เขายังชั่วหน่อย โอเคในที่สุดฉันก็เอาเม็ดออกหมดแล้วถึงเวลากินแตงโมฉ่ำๆแล้ว อืมสดชื่น คำที่สองปากฉันเจอไปหมดแล้ว คำที่สอง ขอบคุณนะ ฉันทำอะไรผิดไปทำไมฉันถึงได้พริก เย็นขึ้นสมอง นี่มันน่าเหลือเชื่อสุดๆ โอ้ หายเย็นแล้วนี่ฉันคิดว่าฉันชนะนะโอ้ถึงฉันจะชนะแต่ฉันกินเร็วเกินไปมันจี๊ดขึ้นสมองเลย ไม่เอาแล้ว ขอเถอะพริกอะ มาต่อกันเรามีสามจานใหม่ โอ้โอแอนดี้ ลิลลี่กำลังมีความสุขกับเบอร์เกอร์ส่วนแอมม่ากับตอร์ติญาทอดกรอบ อืมเบอร์เกอร์น่ากิน
Mm.
นาโชแสนอร่อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ยังไม่ได้ต้ม อ้าวเหมือนฟันฉันจะโยกนะ ทำไมเบอร์เกอร์มันฉ่ำและอร่อยขนาดนี้ นี่แหละสวรรค์ อ๋อ ฉันนึกว่าฉันจะยัดมันเข้าไปหมด แอนดี้ช่วยหน่อย โอ้ใช่เขายังชั่ว แล้วฉันควรจะทำยังไงกับสิ่งนี้ บางทีฉันควรจะขยำมันเป็นยังไง ไม่ไม่อะยังแย่ อันนี้สิ และอันนี้อีก หมดแล้วฉันนี่แหละแชมป์ ในที่สุดฉันก็ไม่แพ้แล้วเย้ มาถึงจุดนี้น่าตื่นเต้นขึ้น เค้กแครกเกอร์และหัวหอม ฉันว่าพวกเธอรู้ว่าใครจะแพ้ โอ้ถึงเวลาของหวาน
Mm.
พวกนี้ดูดีมากเลย ฉันมันอยู่ในฝันร้าย
Mm.
มาเล่นอะไรสนุกๆกัน มาดูว่าเอมม่าจะยังยิ้มอยู่ไหม มาดูกันว่าเธอจะชอบอยู่ไหมเค้กหัวหอมอ่ะ นี่แหละคือที่สุดของที่สุด มาดูกันว่าเธอยังชอบอยู่ไหม โอ้จริงเหรอแน่ใจนะเอมม่า อ้านั่นอะไรอะลิลลี่ เธอมองฉันทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ฉันมีความคิดดีๆอีกแล้ว วิธีกินหัวหอมโดยไม่ร้องไห้ ถึงเวลาคว้าแชมป์แล้ว ตอนนี้แหละ กินเร็วเข้ากินเร็วเข้าฉันใกล้จะหมดแล้ว และนั่นคือแครกเกอร์ชิ้นสุดท้ายของฉัน ฉันชนะอีกรอบ เอาจริงและฉันกินหัวหอมไปเพื่ออะไรกัน อืมจริงขอบคุณนะที่แบ่งหัวหอมให้ฉัน ไม่มีใครเอาฉันลงได้แต่รอบหน้าพวกเธออาจจะได้ของดีๆกัน เย้ เออ อร่อยและดีต่อสุขภาพ เริ่ม นี่แหละของโปรดของฉันเลย คุกกี้ ฉันชอบพวกมันที่สุด
อืม
ผลไม้สด ฉันชอบจานนี้ที่สุดเลย บีท ชิมครีม หืม อร่อยสุดๆ หวานด้วย ทำไมฉันถึงได้แค่ขนมปังเปล่าๆเนี่ย ไม่มีซอส ไม่มีเนื้อ ไม่มีชีส เร่งความเร็ว เย้ ฉันชนะพวกเธอทั้งคู่ เธอเพิ่งขโมยตำแหน่งของฉัน บางทีฉันอาจจะเพลิดเพลินกับคุกกี้มากเกินไปจนลืมการแข่ง ตายจริง เกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่ ฉันเป็นภูมิแพ้สับปะรด ฉันไม่ควรกินพวกมันเลย ไม่น่าเลยฉัน รอบนี้คืออะไรกัน มะนาวฝาน มัชเมลโล่ และแครอท แต่ดูเหมือนแอมม่าจะชอบนะ อู้ มันเปรี้ยวเกินไป อ่ะ นี่มันไม่ใช่วิธีกินมะนาวสักหน่อย โอ้ย ไม่อร่อยเลย กรุบกรุบกรอบกรอบ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมฉันชอบแครอท บางทีชาติที่แล้วฉันอาจจะเป็นกระต่ายก็ได้ ขออะไรหวานๆได้ไหม อย่าแม้แต่จะคิดลิลลี่ แอนดี้ไม่แบ่งอาหารใคร ฉันหมดคนแรกอีกแล้ว เธอหมายความว่ายังไง ฉันก็กินหมดเหมือนกัน ดูสิ ยังไม่หมดสักหน่อย เธอจะต้องกินให้เกลี้ยงหมดจานนะ อะไรอยู่บนโต๊ะกัน ลิลลี่ได้ผลไม้ทับทิม ช็อกโกแลตของแอนดี้ ขนมปังสอดไส้ของแอมม่า ยิ้มกันทั่วหน้าเลย อืม อร่อย และก็สวยด้วย ไม่มีอะไรดีไปกว่าช็อกโกแลตแล้ว ฮะ แล้วฉันจะแกะยังไงกัน ฉันกำลังจะแพ้ ฉันต้องหาวิธีแกะให้ได้ จะกินยังไงกันเนี่ย ฉันไม่รู้เลย ยังไงดี แกะไม่ออก พร้อมกันเหรอ ใช่ พร้อมกันเป๊ะเลย เราได้ผู้ชนะแล้ว และเลนลี่ก็ยังอยู่ที่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่ากินยังไง น้ำผลไม้สด วิธีที่ดีที่สุดที่จะกินทับทิม ดื่มสิ อู้กลิ่นหอมนี่
Ah.
และรสชาติก็ดีมากด้วย ยังมีอีกหลาย challenge รออยู่ แซนด์วิช ของดีอีกแล้ว ฉันกำลังหิวเลย อะไรจะดีไปกว่าแฮมสุดอร่อยล่ะ ดูเหมือนว่าคนที่คุมเกมนี้จะรู้ว่าฉันเกลียดรังผึ้ง แต่ไม่เป็นไร ฉันแก้เกมนี้ได้ นี่สิ ดีขึ้นเยอะเลย อะไรเนี่ย รังผึ้งเหรอ ฉันก็เหมือนกัน อ๋อ นี่สิของอร่อย คงต้องลองแล้ว ลองดูก็ไม่เสียหาย มันจะเป็นยังไงนะ อืม อืม มันประหลาดมาก ๆ เลย รอบนี้ดูน่าอร่อยสุด ๆ ทุกคนตื่นเต้นไม่ไหว อมยิ้ม ซูชิ และช็อกโกแลต ทุกคนจะไม่มีวันลืมรอบนี้เลย
Wow!
เริ่มแข่งได้ อืม เป็นรอบที่ดีที่สุดเลย เธอพูดถูก อุ๊ปส์ ฉันทำตะเกียบหล่น แต่ไม่เป็นไร แค่อันเดียวก็กินได้ ฉันจะทำอมยิ้มโซชิ ฉันนี่คืออัจฉริยะจริงๆ อร่อย
Mm.
ฉันต้องเลียให้เร็วกว่านี้อีก ไม่นะ ฉันตามหลังพวกเขาเยอะเลย แล้วนะ ในที่สุดก็มาถึงรอบสุดท้าย อะไรคือของหวานล่ะ เยลลี่ วุ้น และพิซซ่า
Wow!
ฉันคิดว่ารอบนี้ทุกคนจะยิ้มกันทั่วหน้าเหมือนรอบที่แล้ว ยกเว้นแอนดี้ ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบวุ้นนะ อืม ถึงเวลากินแล้ว กินแบบไม่ต้องเคี้ยว ฮึจริงๆวุ้นก็ไม่แย่นะ อีกแล้ว ทำไมฉันต้องได้อะไรเผ็ดๆพริกตามมาหลอกหลอนฉันอีกแล้ว เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเขียวเขียวเขียวอีก ฉันต้องการอะไรเย็นๆ ลิลลี่ เอมม่าไม่ต้องรีบแล้ว อะไร ทำไมล่ะ เธอกินหมดแล้วเหรอ ปรบมือให้ผู้ชนะหน่อย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ